ช็อป ช็อปรอก่อน
เรียกทำไมมันจะไม่ทันแล้วเนี่ย
โอ้ ช็อป โอ้โหรีบไปไหนของเขาวะเนี่ย โอ้ ช็อปรอด้วยช็อป
มิวมาแล้วเหรอรอช็อปนานไหมอะ
ช็อปนี่ช็อปสายตั้งห้านาทีเลยนะ
เออ ช็อปขอโทษ
ต้องมาจับเลย
นี่ร้านลูกชิ้นร้านโปรดของมิวใช่ไหมน้อง
ครับ
ลูกชิ้นเหลือกี่ลูกเอามาให้หมดพี่เหมา
ได้เลยครับ
ใส่ถุงเดี๋ยวนี้เลย
หมดเลยเหรอ
หมดเลย ช็อปทำเพื่อมิวเลยนะวันนี้ช็อปจะทำตามองค์การของมิวเอง
มิวไม่โกรธก็ได้แต่ ช็อปต้องห้ามมาสายอีกนะ
ช็อปรู้แล้ววันนี้ช็อปก็รีบวิ่งมาแล้วนะ
โอ้ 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 วิ่งก็เร็วชะมัดตามไม่ทันเลย พ่อค้า
ครับ
ผมขอลูกชิ้นสองไม้ครับ
หมดเลยครับ พี่เขาเหมาไปหมดเลย
ช็อป งั้นแกแบ่งลูกชิ้นให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะเมื่อเช้าฉันไม่ได้กินข้าวมาเลยหิวมากเลยเนี่ย
เฮ้ยจะบ้าหรือไงข้าวเช้าก็ต้องหากินเองสิวะ นี่
เอา
ถ้าฉันแบ่งให้แก แล้วมิวของฉันจะกินอิ่มได้ยังไง ไอ้นี่นี่
ได้แล้วจ่ายตังค์
ได้แล้วครับ
เท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งร้อยบาทครับ
สองร้อยพี่ให้ ไปกันเถอะ
อืมใจดีซะด้วยฝรั่งเอามาให้มิวดีกว่ามั้ง
โอ้ยช็อปให้มิวไปตั้งเยอะแล้วนะ
โอ้เดี๋ยวนี้ก็เป็นซะอย่างเงี้ยเนาะ
อะไรไหมจ๊ะ
มาก
เฮ้ย เฮ้ยแกนี่
อะไรเนี่ยช็อป
เดี๋ยวนี้ฉันขับเองแกนั่งหลังรถนะ มิวจ๊ะเชิญจ้ะ
เอ้า
เปิดให้ด้วยสิช็อป
อะไรเนาะ รถก็รถฉัน
ร้อนไหมจ๊ะเดี๋ยวฉันปรับแอร์ให้นะ ทุกตัวไปเลย
โอ้โหร้อน เฮ้ยช็อปขอแอร์หน่อยดิ
เฮ้ยแกก็ทนหน่อยดิมิวเขาแต่งหน้าสวยมาเนี่ยหน้ามิวเยิ้มจะทำยังไงทนทนหน่อยเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
ช็อปนี่น่ารักจริงๆเลยรู้ใจมิวทุกอย่าง
ก็ชอบรักมิวไงชอบเลยรู้ใจมิวทุกอย่าง
โอ้ย เย้ เหม็นความรัก อุ้ย โอ้ยเรื่องเมื่อเช้าที่เราไปดูเนี่ยนะฉากต่อสู้มันสนุกมากเลยนะช็อปมันสู้กันแบบโอ้โหเมามัน
กินเยอะๆนะจะได้โตไวๆ
แต่ว่าหิวว่ะเฮ้ยช็อปขอกินหน่อยนะ
เฮ้ย
โอ้ย
แอะแอะแอะจะทำอะไรอ่ะนี่ของโปรดมิวนะจะแยกกันอย่างนี้ได้ยังไง
โอ้โหช็อปเมื่อก่อนนี่ไม่มีแฟนเนี่ยนะรักเพื่อนจะตายพอเดี๋ยวนี้มีแฟนนะรักแฟนมากกว่าเพื่อนอีก อย่าให้มาอกหักให้นะ ฉันจะไปดามอกให้แกด้วย
โถ ฉันกับมิวมันจะหักได้ยังไงเนาะเราสองคนอะรักกันจะตาย
โอ้ย กี่โมงแล้วเนี่ยดูซิจ๋าไม่มาสักทีมิวยืนรอตรงนี้นานมากนะแล้วมิวก็ร้อนมากด้วยช็อป
จ๋านะจ๋าจะกี่ปีกี่ปีไม่เคยเปลี่ยนเลยนิสัยแย่ๆของมันเนี่ยทำคนอื่นเสียเวลาไปหมดเลย
หิวน้ำด้วยอะช็อปทำอะไรสักอย่างได้ไหมมิวไม่อยากยืนรอตรงนี้แล้วมิวร้อน
ชอบมิว
โอ้โหมาสักทีนะใหญ่ตัวดี
โอ้ยอะไร โอ้ย
น้ำเนี่ย สายก็สายมาช้าก็ช้าเอ็งจะมากินน้ำอีกอ่ะมิว
ช็อปแต่นี่มันน้ำของฉันนะ
จ๋าหยุดเลยนะเธอเป็นคนมาสายฉันสองคนยืนรอตั้งนานร้อนก็ร้อนเธอเห็นไหมเนี่ย อย่าเลยเธอดูสิแถวเนี้ยไม่มีน้ำขายสักร้านหนึ่ง
ช็อป
ไปกันเถอะมิวสายแล้ว
ช็อปทำแบบนี้ไม่ได้นะเอาฝาไปทิ้งด้วยเลยช็อปเอาฝาไป
กายเนี่ยนะน่ารักที่สุดเลยรู้ใจมิวทุกอย่าง
แน่นอนอยู่แล้วอะ
นี่
ดูนั่นสิ สวยมากเลยเนาะ
มิวแฟนชอบนี่หว่า
ชอบสิแต่มิวชอบคนข้างๆมากกว่า
โอ้โหทำกันได้ไงเนี่ย
หวานนะเนี่ย
หวงหนุ่มมาซะด้วย
วันนี้เราจะไปดินเนอร์ที่ไหน
แล้วนี่ชอบจะอยู่ยังไงเนี่ย
วันนี้มิวให้กายเลือกบ้างแล้วกันมิวเลือกบ่อยแล้วอะ
ได้เลยงั้นเดี๋ยววันนี้เราพาไปเนาะ
ได้มิวนะชอบเซอร์ไพรส์ที่สุดเลย
อืมงั้นกายจะเซอร์ไพรส์บ่อยๆนะ
โอ้ยมันไม่ตายหรอกช็อปแค่ผู้หญิงคนเดียวเอง ร้องไห้ตาปูดตาโปขอบตาดำหมดแล้วนะ โอ้โอ้ ขี้มูกขี้มูก
ช็อปช็อป ช็อป ฉันเห็นแฟนแกไอ้มิวอ่ะเดินอยู่ที่สวนกับผู้ชายโหผู้ชายนะผิวเข้มตัวล่ำบึกงี้เลย
จะพูดทำไม
เอาอะไรเนี่ย
รู้แล้วมิวมันมาบอกเลิกฉันแล้ว
เลิกเลยเหรอ
แต่แกหยุดพูดได้ไหมฉันไม่อยากฟังอะไรอีกแล้ว ตอนนี้ฉัน ฉันอยากอยู่คนเดียว
เออไม่ฟังก็แล้วแต่แก เดี๋ยวฉันมานะ
ฉันรอเล่นมาอยู่ปอบฉันก่อน
เอาเอาไปเยอะๆช็อปเนี่ยหมดแล้วเนี่ยเพราะแกเนี่ยรู้ไหมว่ามันเปลืองทรัพยากรโลกร้อนเพราะแกเลยนะ เลิกร้องเนี่ยแล้วฉันต้องไปทำงานต่อนี่เอาไปเยอะๆเอาไปเยอะๆนี่เช็ดเอาเองเฮ้ย
ไม่มีใครอยู่เลย
เอ้าช็อปจ๋าไปไหนอะ
มันก็ทิ้งฉันไปแล้วไงอะมันปล่อยฉันอยู่คนเดียวอะทุกคนทิ้งฉันไปหมดเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรนะช็อป เอ้านี่ ลูกชิ้นร้านโปรดแกฉันซื้อมาฝาก
ลูกชิ้น
เอาเอาไป
เออแกซื้อไม่ฉันทำไมอ่ะ ฉันจำได้นะ ว่าที่วันนั้นอ่ะฉันไม่แบ่งลูกชิ้นแกกินอ่ะ ฉันสำนึกผิดแล้วนะ ทำไมอ่ะ ทำไมคนที่เรารักต้องทิ้งเราไปด้วยอ่ะ
ช็อปเอ้ย ความรักมันก็เป็นอย่างนี้แหละช็อป ฉันไม่เคยว่าเลยนะที่แกมีแฟนอ่ะ แต่แกจะมีแฟนอ่ะแกก็แบ่งความรักมาให้เพื่อนบ้าง รักเพื่อนรักฝูงซะบ้างนะช็อป ฉันจะบอกแกให้นะ แฟนอ่ะ ก็เหมือนรองเท้า ส่วนฉันอ่ะก็เหมือนส้นเท้า วันไหนที่รองเท้ามันหายไปอ่ะส้นเท้ายังอยู่นะเว้ยช็อป
เฉียว
ช็อป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแก ฉันจะคอยเคียงข้างแกอยู่เสมอนะเว้ย
ไอ้เพื่อนรัก
ช็อปเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผู้หญิงอ่ะไม่ตายก็หาใหม่ได้
ฉันรู้แล้วเว้ยเพื่อน ว่าเพื่อนอ่ะมันสำคัญแค่ไหน ฉันสัญญานะว่าต่อไปเนี้ย เวลาฉันมีแฟนอ่ะฉันจะไม่ลืมเพื่อนไม่ลืมแก เพราะฉันรู้แล้ว ว่าทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงบินไม่สูงหรอกว่ะ คมอีกแล้วมันเฉียวอีกแล้ว
ไป กินกินกินไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้เพื่อน
มันอีกแล้ว
โอ้ย อกหักแบบนี้ต้องกินเยอะๆไปไปไป
เอ็งนี่มันเพื่อนรักว่ะ
เอา ร้านเดิมเลย อร่อย